สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการทำการเกษตรทุกท่านนะครับ ก็สวัสดี ท่าน ผู้ชม ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ รับชมทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ วันนี้ผม จะมาเล่า สู่กันฟังนะครับแล้วก็ต่างก็อัปเดต พริก ของผม พริกเดือยไก่อ่าไม่ใช่นะครับขอไป พริก หัวเรือนะครับ พริกหัวเรือเก้านะครับ ซึ่งผมก็ได้ปลูกไปแล้ว ประมาณสองเดือนนะครับปีนี้ มาใหม่ นะครับ ทดสอบด้วย คือไม่ต้องใส่ขี้ไก่นะครับเพื่อ เป็นการลดต้นทุนแล้วก็ทดสอบไปในตัวนะครับเพื่อ ท่านผู้ชมท่านใด ที่จะ หาซื้อขี้ไก่ไม่ได้นะครับก็ อาจจะได้เล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ปีนี้ ว่างเว้นมา ลงคลิปมาก็นาน นะครับเนื่องจากว่าภารกิจเนี่ยมากมาย นะครับกก็คือ ทั้ง ข้าวนะครับน้ำท่วม ท่วมไม่หมดก็เหมือนอย่างคลิปที่แล้วนะครับก็คือต้อง ไปทำข้าวก่อน วิ่ง ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับก็คือพริก ที่ผมปลูกอยู่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ อ่าแล้วก็ จะมี เดือยไก่ หรือพริกกะเหรี่ยงนั่นนะครับก็ มัน ไม่มี ผมไม่ได้เก็บสายพันธุ์ไว้เนื่องจากว่า เพื่อนๆลูกค้านะครับ ได้ทำการสั่งซื้อทีนี้ผมก็ จะส่งไปให้เพื่อเป็นการ ที่จะแนะนำ ให้กับท่านผู้ชมเพื่อนๆ ได้สร้างรายได้กันนะครับก็คือ ผมก็เลยไปซื้อ อ มาเพาะเองนะครับก็ก็ก็เพิ่งจะ ปลูกลงไปเมื่อวันที่ เมื่อคริสต์มาสนี้เองนะครับก็ก็คือ ต้องเว้นจากพริก ตัวนี้ สักระยะหนึ่งนะครับก็เผื่อว่า เวลามันออกมามันจะทับถมกันกับพริกตัวนี้แล้ว เราไม่มีเวลาที่จะไปเก็บให้กับแม่ค้านะครับ ซึ่งเดี๋ยว ถ้ามันโตหรือว่า ได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ แต่ช่วงนี้ก็เป็น ปลายธันวานะครับ ปลายธันวาซึ่ง ก็ผมปลูกมาเดือน ตุลาปลายเดือนตุลานะครับ ปลูกแซมในหอมแดงนั่นแหละที่ผมเคยลงคลิปไปแล้ว ก็ผมเคยทำอย่างนี้นะครับถ้า ถ้าคนอื่น ซึ่งปลูกหอมแดงไม่ได้ก็ก็ปลูก เฉพาะพริกล้วนๆก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร คือเรา เราอยู่ป่าเราต้อง อ่าทำ อ่าเอาเอาอะไรก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์ได้สูงสุดสำหรับเรานะครับ อัปเดตปีนี้หอมแดง ราคาราคาดีนะครับ ปีนี้หอมแดงราคาดี คือพ่อค้าแม่ค้าเขา มาซื้อสดก็ ราคาสด ก็อยู่ที่ สิบสาม สิบสามบาทขั้นต่ำนะครับสูงสุดก็สิบเจ็ด สิบแปดบาท แล้วแต่ไซส์นะครับ ถ้าใครต้องการตอนนี้ไม่มีนะครับเพราะว่า พ่อค้า เจ้าใหญ่ๆเขากว้านซื้อ เขาเรียกว่าตกเขียวไปหมดแล้วนะครับปีนี้นะครับถ้าใครถ้าใครต้องการหอมแดงแบบ ราคาถูกๆวันนี้คงหายากนะครับ ทีนี้เรามามาดูว่าพริกเราเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ขี้ไก่นะครับปีนี้เพราะว่าขี้ไก่ขาดตลาดสำหรับผมนะครับผมซื้อไม่ทัน นะครับผมสั่งไม่ทันก็เลย ผมก็เลยใช้ ปุ๋ยก็แพงนะครับผมใช้ บ้านเราเรียกปุ๋ยเกลือนะครับ ศัพท์ทาง ทางการค้าเขาเรียกอะไร อัลติเมตอัลติเมตอะไรนะก็ก็ก็คือกระต่ายแดงนั่นแหละครับ ก็คือปุ๋ยกระต่ายแดง นะครับ ยูเรียก็เป็นพัน นะครับสอบหนึ่งเป็นพันปีนี้ ไม่รู้ว่า จะ ราคาจะลดลง ตอนไหนเราไม่ทราบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีขี้ไก่ ก็คือใช้ ยูเรียก็ได้ เริ่มต้นนะครับ แล้วช่วงต่อไปประมาณสามเดือนก็ค่อยใช้สูตรสิบห้า สิบห้าแต่ช่วงนี้ ปุ๋ยแพงเหลือเกินนะครับ ส่วน ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็ดูตามภาพนะครับ เนี่ยพริกสองเดือนนะครับ พริกได้สองเดือนก็คือหกสิบวัน นับจากวันปลูกนะครับไม่นับจากวันเพาะ นับวันเพาะย้อนหลังไปอีก ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันเพาะ มาถึงวันนี้วันปลูก ที่เห็นตอนนี้ก็คือ เก้าสิบวันนะครับ ถ้าใครปลูกเร็วกว่านั้นก็ราคาดี ได้ราคาก็เหมือนกับที่ผมเคยว่าไว้ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ขอขอบคุณมากๆที่ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ต่อเนื่อง ต่อๆไปนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไร ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ